ญลักษณ์ของความเป็นไทย ขอเรียนเชิญคุณครูเพื่อนนักเรียนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ยินเสียงจากทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานี จงพร้อมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติธงขึ้น แถวตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
สงบนิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็น สุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
เรารักโรงเรียนโนนสูงศรีธานีคำปฏิญาณตนของนักเรียนข้อ 1
เรานักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีใจกตัญญูรู้คุณค่าศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อ 2 เรานักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานี
จะต้องประพฤติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนข้อ 3 เรานักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีจะต้องไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น
คติคนลูกฟ้าขาวสามัคคีสร้างสรรค์
ปรัชญาลูกฟ้าขาวการศึกษาสร้างปัญญาพัฒนาความคิดเพื่อชีวิตและสังคม
กล่าวคำปฏิญาโรงเรียนสุจริตตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้านักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อน โครงการโรงเรียนสุจริตดังนี้ ข้อ 1 เราจะร่วมกันป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ข้อ 2 เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ให้เป็นวิถีชีวิต ในโรงเรียนและชุมชน ข้อ 3 เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้ เพื่อทำรงชาติไทย ให้สถิตเสถียรสถาพร ตลอดกาลกิจการ ขอบคุณค่ะ เรียนคุณครูค่ะ